สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์จะพาไปดูรถเก๋งนะคะ วันนี้นะคะเมย์จัดให้รถเก๋งสองคันนะคะ ใครที่สนใจคันไหนหรือว่าอยากสอบถามคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูรถกันนะคะ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์แรกเลย ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ คิว อาร์ Code ของเรานะคะ เดี๋ยวขึ้นให้อยู่บนหน้าจออีกทีนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกช่องทางไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลย หรือว่านะคะฝากเบอร์นะคะ และรถที่ลูกค้าต้องการแจ้งมาทาง inbox ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปดูรถคันแรกกันเลย สำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะวันจะเป็นตัวนิสสันมาร์ชนะคะ วันนี้จัดให้เป็นอีโคคาร์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเจ็ด ราคาพิเศษเลยตัวนี้สภาพดีมากนะคะ เครื่องดีเครื่องเดิมเลยนะคะ ใครที่สนใจเป็นตัวนิสสันมาร์ชตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาพิเศษเครื่องดีเครื่องเดิมนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะนิสสันมาร์ชตัวนี้ดี เครื่องดีเครื่องนิ่มเครื่องแน่นนะคะ ใครที่สนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย สำหรับตัวนิสสันมาร์ชของเราเครื่องดีเครื่องเดิมมากนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้นะคะ สีเดิมสภาพเดิมๆด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูระบบฟังก์ชันภายในกันได้นะคะสำหรับตัวภายในนะคะ ตัวนี้นะคะถุงลมนิรภัยนะคะ ตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นตัวแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ เครื่องดีเครื่องเดิมเครื่องนิ่มนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้สำหรับตัวอีโคคาร์ตัวนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซีนะคะ สภาพดีมากนะคะ เครื่องดีเครื่องเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแอร์แบ็กอยู่ที่สองใบนะคะแอร์แบ็กคู่หน้านั่นเองเนาะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับ คู่มือการใช้รถนะคะ book service นะคะตัวนี้นะคะอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามสำหรับเป็นตัวนิสสันมาร์ชตัวนี้นะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้กว้างมากสะดวกสบายเบาะนุ่มนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับตัวนี้ เครื่องดีมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้เครื่องดีเครื่องเดิมด้วยนะคะ เกียร์ดีนะคะ เครื่องดีเครื่องแน่นนะคะ ไม่มีเยิ้มไม่มีตัดต่อคัสซีนะคะ เพจเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ตัวนี้ ใครที่สนใจเป็นตัวนิสสันมาร์ชนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ นี่เลยนะคะ สวยสภาพดีด้วย ตัวนี้เครื่องดีเครื่องเดิมเครื่องแน่นน็อตไม่มีขยับเพจเดิมคัสซีเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้ดูน็อตกันใกล้ๆเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ เดิมทุกจุด เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ใครที่สนใจสีเดิมนะคะ สีเดิมด้วยนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้ด้านในนะคะ ตัวนี้ด้านหลังเบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ สำหรับตัวนิสสันมาร์ชตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซี นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามานะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น Toyota Vios ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้เครื่องดีเครื่องเดิมเหมือนกันนะคะ สตาร์ทติดง่ายไม่เครื่องไม่เยิ้มนะคะ ตัวนี้เครื่องดีมากนะคะใครที่สนใจเป็น Toyota Vios ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สีเดิมนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับ Toyota Vios ตัวนี้ของเรานะคะ เครื่องดีเครื่องเดิมเครื่องนิ่มนะคะ ยางดีด้วยนะคะ ยางยังดีๆใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าออกไปคือพร้อมใช้งานนะคะ ภาษีพรบต่อให้ครบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ฟรีนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยสำหรับ Toyota Vios ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตัวนี้ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ สภาพดีมากนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะเบาะสีดำนะคะ เบาะจะเป็นสีทูโทนนะคะ ตัดขาวนิดหน่อยนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีเครื่องนิ่มนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะสำหรับ Toyota Vios ตัวนี้นะคะสำหรับ Toyota Vios ตัวนี้ใครที่สนใจแคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะ เบาะหลังนั่งนุ่มสะดวกสบายมากนะคะสำหรับตัวนี้ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะกำมะหยี่อย่างดีเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ จะเป็นตัวนิสสันมาร์ชนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Toyota Vios ตัวนี้สนใจคันไหนเป็นพิเศษก็สามารถทักเข้ามากันได้นะคะสองคันเลยนะคะ ใครสนใจคันไหนสำหรับลูกค้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจการส่วนตัวหรืออาชีพลูกค้ากลัวออกไม่ได้ติดตรงไหนสามารถปรึกษาเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเมคขึ้นหน้าอยู่บนหน้าจอสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากปรึกษาข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมโทรเข้ามาทักเข้ามากันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ